สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเรามาชมพระอุโบสถทองคำวัดพระศรีอารย์นะครับ ตั้งอยู่ที่รอยต่อระหว่างอำเภอบางแพกับอำเภอโพธารามนะครับ ในตำบลบ้านเลือก วัดนี้จะอยู่ถ้ามาจากทางกรุงเทพนะครับ ผ่านจังหวัดนครปฐมเรื่อยมาเข้าเขตจังหวัดราชบุรีในอำเภอโพธารามนะครับอำเภอแรกนะครับ แล้วก็ผ่านโคนมหนองโพราชบุรีนะครับรถวิ่งมาเรื่อยๆนะครับขับรถวิ่งมาเรื่อยๆ ถึงทางแยกบางแพจะเห็นสะพานสูงๆนะครับ ที่วิ่งไปตัวเมืองราชบุรีนะครับ เราไม่ต้องวิ่งบนสะพานนะครับเลาะซ้ายนะครับเลาะซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาลอดใต้สะพานก็จะผ่านไปสักประมาณ 200 เมตร ก็จะเห็นป้ายทางขวามือนะครับ วัดพระศรีอารย์ตั้งอยู่ในตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามนะครับ นี่นะครับเข้ามาภายในวัดก็จะเห็นพระอุโบสถทองคำสวยงามมากครับ สร้างด้วยศิลปะปูนปั้น และศิลปะแกะสลักจากปูนนะครับ สีทองคำอารามสวยงามนะครับ ถ้ามองภายนอกพระอุโบสถนะครับ ก็สีทองอารามสวยงาม ภายในพระอุโบสถก็แกะสลักลวดลายสีทองคำภาพวาดสอดสีทองคำสวยงามมากนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ดูชมเลยครับ เป็นที่เลื่องลือนะครับ ผู้คนมากราบไหว้กันเยอะในวันหยุดนะครับ เพราะวัดนี้ไม่ห่างจากกรุงเทพมากนะครับ ถ้ามาจากราชบุรีก็วิ่งมาทางอำเภอบางแพก่อนถึงโคนมหนองโพราชบุรี ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะถึงโคนมก่อน รถวิ่งผ่านมาถึงสะพานโค้งตรงแยกบางแพนะครับ สังเกตดีๆจะไปมีสะพานโค้ง วัดนี้อยู่ติดกับแยกบางแพเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นกับอำเภอโพธาราม อยู่บริเวณสี่แยกเลย ใครผ่านมาก็แวะมาชมเลยครับ วิจิตรสวยงามมากครับ เป็นวัดที่สร้างมาสวยงามมากครับ ภายในวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้ด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ภายในบริเวณวัดนะครับ ก็เป็นที่นับถือบูชาของชาวบ้านมากราบไหว้กันเยอะครับ ท่านชมแล้วชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ